นี่มันบาดด้วยใช่ไหม
มันไม่บาดหรอก
ก็ก็บาดสิ ดูนะคะ
แล้วก็ต้องตัด
เอาเอา
ตกปลา
เดี๋ยวขาดใส่ปาก
ตกปลา
เอา
เอาออกมา
บาดมือ
อืมเอาออกมา
ปอแก้วบาดมือ
เอาออกมา
กัดมือพี่แป้ง
หมดยัง ออกมาอีกมันหมดยัง อาปาก น้องกินถุง
ถุงถุงเอาถุงออกมา เมื่อ
เมษา
หนูก็จับไว้วะ
สู้ เองก็ปล่อยดีกว่า ปล่อยที่ดึงมา
เมษา
ดูความสมองตรงนั้นไม่ได้เอาตรงนี้
อืม พ่อไม่อยู่ทำอะไรครับ
ไป ออกไป
เมษาพ่อไม่อยู่หนูทำอะไรครับพังคอก
รอบ ขอแค่มันนิ่งๆคนอยู่บ้านเอาละ
นะคะ พ่อไม่อยู่พังคอกดิครับเอาเลยครับเอาโดนเพี้ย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 เอาเพี้ยเพี้ยแล้วเพี้ยกันแล้วตูบนาน
เมษา
นานเอาอีกแล้วนะคะ ได้ทุกงาน
คิดจะสู้พี่เหรอฮะ
ได้ทุกงานและทุกสถานการณ์เอายิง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 ดึงชักเขย่อกันนะคะคนกับช้าง
มานี่เราไปกวนไปไหม
หัวนี้หลุดด้วยไหม เจ็ดพัน
ไม่มีอะไรตัด
ฮะ พี่แป้งเอามีดให้เขาตัดหน่อยลูก แล้วก็
โอ้
พี่ว่าตอกตะปูดีไหม
ตองปูด้วย
ฮะ
งั้นอยู่ ตองปูด้วย
มัดก่อนแล้วก็เอาตะปูมาตอก
เลือดเลยไหม
เหมือน ฮะ เลือดเลย
เอาออกนะเมษาไปกินแล้ว
เดี๋ยวเอาเทน นั่นน้องกินแล้วดึงออกว่ะ
โอ้
ยอมแต่ที่ไหนฮะยกออกจากปากน้องด้วยดู
นอนเลย
ดู นอนนอนเลยนะคะ นอนเอาไว้เลย แสบไม่แสบดูเอานะคะเอาดึงกับพี่เอา ความแสบเอา เอาสู้กันเอาสู้กันเอายอมไหม <laughs> ไม่ยอม
ไปเลย
ไม่ยอม
ไปเลย ไปเลย
เอออืม อืมดู
ไม่ให้ใช่ไหมงอนเลยได้นั่น
<laughs> ไม่ให้ใช่ไหมถีบอืมถีบเลยอืม
งอนเลยได้นั่น
เอาโกด
เออชิว
โกดเอาหัวช้างโกดเป็นอย่างนี้
งอนไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วแกะออกสิลูก หมุนหมุน
มัดมัดแล้วเหรอ
จะปีนแม่ด้วยนั่น
หมุนแล้วดูอ่ะ ประเด็นน้ำก็ได้ พี่พ่ออย่าเตะลุงนะ ประเด็นน้ำพี่ปอกับพี่แป้งแล้วไปดีกว่า กินยากนะ
อะไรของพี่ เฮ้ย
รีบดึงออกเดี๋ยวก็มามาแย่งอีก
แสบมือ
แสบมือฉันไม่ใช่ผ้าเช็ดมือเธอนะนี่
โอ้โห
เอาคืองอนกันโดนแท้ มาทำไม เขาซ้อมของนี่มามาป่วนเขาเลยไหมมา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  บัวเล่นกับแม่พลอยดีกว่าเพิ่นว่า เอาเอาเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งเพิ่นเฮ็ด
ไม่มีใครเล่นกับเมษาหรอก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มามาให้เมษาซอยบอมันมา ให้เมษาซอยบอ
เพื่อไปไกลๆ
ดู สังเกตได้ที่ขา
เพื่อไปไกล
เอาบอกให้ไปไกลๆอือบ่ให้ บ่ให้ซอยมันบ่ เอาดากทางไว้เพิ่นว่า อืออือ อือ
ๆรู้มันกันเละรู้มันกันเละ
เบิ่ง อือเบิ่งเบิ่ง อือบ่ให้ซอยมันบ่อือ อือ อืออือเอา เอา
ต้องตายไปข้างนึงใช่ไหมดีก็ไม่ออก
เอาตึเอาไป อือก็บอกว่าจะซอยอือเออซอยแน่ซอยแน่ อือเอาจะซอย คนจะซอยกับบ่ให้ซอย
ไม่สาช่วยอะไรไม่ได้หรอกมีแต่ช่วยป่วน
อ้าวนั่นเห็นไหมเห็นไหมช่วยได้เห็นไหม ไม่ให้ทำไงถ้าทำแล้วเมษาออกไม่ได้
นั่นแหละรู้ รู้ด
เอาไม่ให้เขาซ่อมของแล้วพอซ่อมแล้วเมษาออกไม่ได้
ี รู้เยอะ
เศร้าทำแม่เพิ่นวะ เศร้าบ่เศร้า <laughs> ขี้เด้ ขี้เด้ขี้เด้ เอา
รู้เยอะเกิน
เอา มา <laughs> เบิ่งด่าเขา
โอ้โหสนุกดีครับ
พอแล้วเอาไว้ให้ออกแน่เพิ่นว่า พอแล้วเอาไว้ให้ออกแน่ อืม บ่ อืมอืมอืมพอบ่พอบ่อืมบ่พอขี้เด้มันมา
มันมีท่ายากเลยว่ะ
เอา
มันทำแล้วพอ
พอแล้วเออเขาก็ว่าเขาเศร้าแล้ว
เหนื่อย
เออเออนั่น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 เบิ้ง
อยากออกออกรวด
หืออันนี้หมุนไม่แน่น ตัวนี้โอ้ยหุ่นทิมโอ้เบิ้งหัวทิมดากโดงเลยแบบนี้หมุนอีก แล้วก็เอาขัดไว้ เอามาขัดกับไม้ไผ่เศร้าทำไมคนว่า
โซโล่อะ
เศร้าทำไมอุ้ย
เหยียบข้างล่างขึ้นเลยเด้อบาท
อู้ฐานนี่แหละเดี๋ยวสิได้ออกได้ก็ว่าไปละ
กินนมเลยกินนมช้อน
แม่ขอนมกินแน่มันน่ะกินแล้ว กินนมขี้ดื้อกินนมแล้วเออเป่าก่อนเป็นตาแซ่บเนาะกินนมเวลาลูกกินนมแม่ก็ใจดีนะยืนเฉยนิ่งเวลาลูกดื้อเยอะๆก็ฟาดบุเลยนะคะแบบนึกอยากตีก็ตีประมาณนี้คนสวยเอ้ยปิ๊งปิ๊งปิ๊งกล้วยหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสั่งกล้วยให้ใหม่กล้วยหมดจ้ะกินวันละสี่ห้าเครือเมื่อวานนี้กินไปหกเครือหมดเลยกับพี่แก้วสี่เครือเอาชอบตรงนี้สวยมากกิน เติมพลังเสร็จแล้ว บัดนี้ก็สิดื้อต่อแล้วเด้ สิหาพังของ พังคอกหม้องใด ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อค่ะว่า เมษาสิออกหม้องใดอีก บางทีก็พูดไทยตกลาวพูดลาวตกไทยนะคะ เพราะว่า เคยเคยอยู่แต่กับ ทำงานอยู่กับพวกคนลาว อย่างเงี้ยค่ะ เยอะมาก เมื่อก่อนก็เป็นสาวเป็นสาวมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็เจอ ส่วนมากก็จะคุยกันแต่ภาษาลาว ภาษาไทยไม่ค่อยได้คุยนะคะ ก็จะเป็นลาวตกไทย ไทยตกลาวประมาณนี้ค่ะ ก็ บ้าๆบวมๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะคะ ก็ รักค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ